พร้อมยัง พร้อม นักแสดงพร้อม กล้องพร้อม ฉากที่สองภาพที่สาม
ศูนย์กู้ภัยกะเปอร์ จากอาสาศูนย์สี่เรียกขาน
ครับศูนย์สี่
เอ่อท่านผมเกรงว่าไฟที่คงลามตลอดทั้งคืนแน่ ไม่มีรถผ่าเลยให้ทำยังไง
ครับครับไม่ประสานลูกข่ายม่วงกองไปสนับสนุนแล้ว คือท่านใช้เสาไหนเสารถยนต์เหรอ
อ่ะเสารถยนต์เสารถยนต์
ครับครับมาดีมาดี ครับครับแล้วผมไปเช่นไร
อ่าระดับห้าท่าน เริ่มดี
ชาวบ้านมาโรงให้แบบนั้นเลยว่าไปกระทบกับในเรื่องของ ผลผลิตของเขาจะพังมั่งเลยมั่งเลยแบบนั้นเลย
ถ้ามีผลดีเนี่ยผมก็ยัง ยังยังนึกไม่ออกว่ามันจะมีผลดีอย่างไรนะครับผลกระทบก็คือว่าตาลิ่งมันจะพังอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ แนวคลองเนี่ยมันจะไปพิษธรรมชาติทีหลัง
ที่ว่าโครงการมาลงเนี่ยว่ามาจากไหนเขาว่าเออมาจากประธาน
ลงไปสำรวจเพราะว่ามีคนบอกว่ามีพระพึงธานอยู่แต่ลงไปไม่ทันเขาขุดก่อนก็เลยไม่ได้มีข้อมูลระบุไว้ตรงนี้แต่ก็เป็นคลองหนึ่งที่ที่ถูก หายไปเพราะการขุดลอกซึ่งตอนนั้นก็เพื่อการระบายน้ำเหมือนกันนะฮะ
กว่าจะถึงวันนี้
ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
เหนื่อยกันมาเท่าไร กว่าที่จะเข้าใจ กันและกัน
แล้วถึงเก็บจะเอาไปไหนอะ
ทุกสิ่งเคยดู
รถเนี่ยขาดอาหารเนี่ยยังขาดได้แต่ว่าขาดน้ำเนี่ย
ว่าใครที่เขารู้
แต่เป็นสิ่งที่
ว่าสิ่งที่ทำเพื่ออะไร
ขาดไม่ได้เลยทีเดียวก็ปล่อยให้ เน่าเสียมาตระหนักถึงเรื่องการใช้น้ำ
มันยิ่งใหญ่สักเพียงใด
การดูแลรักษาแหล่งน้ำ กันสักนิดนึงครับ
เมื่อโลกของเรา มันช่างวุ่นวายเหลือเกิน มลภาวะเป็นพิษชีวิตก็คงสั้นลง แถมยังตัดไม้ทำลายป่า ทิ้งเศษขยะให้โลกทุกตรมอนาคตก็คงคงเหลือแค่ความทรงจำ เราจึงรวมกลุ่มกันมาผสานความรักยิ่งใหญ่ หัวใจ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง หวังว่าสักวันหนึ่ง โลกนี้จะสดใส
ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ พวกเราก็ได้ผลิตจุลสารฉบับหนึ่งขึ้นมานั่นชื่อว่ากังหันลูกยางนะคะ
ของกลุ่มคนสร้างสรรค์วันโตตี้นะคะ ต้องทราบว่าทุกคนเนี่ยมาจากในหมู่หรือในเมืองคะ มีคลองนะคะ ตอนเช้าก็แอบหนีแม่ไปเล่นเจ็ดโมงเล่นน้ำคลองเก็บผักกูดอะไรแบบนี้
ห้วยชีมีอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ ซึ่งที่นั่นนะคะที่มีสิ่งหนึ่งที่มีที่เดียวในโลกค่ะ
ฮะ สิ่งเดียวในโลก
ที่ขุดลอดคลองเนี่ยก็ทำให้พระพุทธานเนี่ยถูกหลุดออกไปด้วย ก็ส่วนที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็ตาย ส่วนที่อยู่ข้างข้างล่างเนี่ยตรงที่น้ำอ่ะก็หลุดลอยไปหลุดหลุดลอยไปจากน้ำแล้วพวกเราก็รู้สึกเสียดายก็เก็บมาเพาะพันธุ์ที่คลองมาปลูกซึ่งเป็นแหล่งสุดท้ายครับ
เอาละครับตอนนี้ทีมงานลงมาแล้วนะครับที่คลองบางปรุนะครับซึ่งเมื่อปีที่แปดนะครับปีที่ผ่านมาเราได้มีการปลูกพลับพลึงทานกันที่นี่ครับหรือหญ้าช้อง นี่คือพลับพลึงทานนะครับ ที่เห็นข้างหน้านั้นคืออะไรครับ นี่คือดอกพลับพลึงทานนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ายังหลงเหลืออยู่ครับ
ความหวัง
สุดยอดจริงๆนะฮะ
หวังว่าสักวันหนึ่ง โลกนี้จะสดใส ด้วยกลุ่มคนสร้างสรรค์ วันโตตรี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำไป อาจจะดูมันไม่เข้าที แต่มันก็คือสิ่งดีๆที่ฉันให้เธอ แต่ถ้าหากว่าใครที่เขารู้ดีว่าสิ่งนี้ทำเพื่ออะไร ก็จะรู้
รายการกระเปอเมืองน่าอยู่นะครับ
ว่ามันยิ่งใหญ่สักเพียงใด
วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา
เมื่อโลกของเรา
ดูวิธีการปล่อยปลาของประมงอำเภอนะครับ
มันช่างวุ่นวายเหลือเกิ
ปลาหลากหลายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาบ้าปลาจีน
น มลภาวะเป็นพิษ
อ่าก็เราจะพาลงมาปล่อยที่นี่นะครับ
ชีวิตก็คงสั้น
อากาศแจ่มใส
ลง แถมยังตัดไม้ทำลายป่า ทิ้งเศษขยะให้โลกทุกตรมอนาคตก็คงคงเหลือแค่ความทรงจำ อนาคตก็คงคงเหลือแค่เพียงในฝัน
กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อก กลุ่มคนสร้างสรรค์วัน โต ตรี้
อุ้ยตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้นนะครับอ่า อ่าทดสอบก่อนทดสอบก่อนนะครับหนึ่งสองสามพร้อมยัง